It's too dark.
หืม
Too dark to do movie.
No. Not dark.
Okay.
I fix my future. เพราะไงว่า มันบ่มืดติอยู่ถ่ายวิดีโอ อ้าว ฮ้อนแล้ว บ่กิน ยายบลอุตส่าห์เฮ็ด ยายบลอุตส่าห์เฮ็ดแนวกินไว้ท่า กินมาเรียบร้อยพี่น้อง
I not understand you.
No, I not talk with you. I talk with movie.
Okay.
<laughs> I talk. I do food with you, but you eat already. And I do
Three times.
For hot.
Eight.
ฮะ
Eight three times.
โอ้ เพิ่นว่าฉันกินนั่นอาหารตั้งว่าสามเวลา สามเทื่อแล้วว่าซั่น ไปเบิดมื้อหัวกะมาบางใดนั่นพี่น้อง นับตอนนี้กำลังสิ 6 โมงเย็น ได้ 15 นาที 6 โมง แต่ว่าเรามาก่อนหน้านั้น เรามาฮอดปุ๊บ เราก็จอดรถ เราก็ไปใส่ฟืนเตาฮีตเตอร์ห้องใต้ดิน ประมาณ 10 นาทีนี่ล่ะ เราขึ้นมา เรามาฮอดประมาณ 5 โมง 5 โมงครึ่งพี่น้อง 5 โมงครึ่ง แต่มันมืด มันมืด มันมืดแต่ 4 ทุ่ม มันมืดแต่ 4 โมงแลงแล้ว มันมืดแต่ 4 โมงแลงแล้วพี่น้อง ยายบลก็นอนดีหลากลีเลีย ยายบลเก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เก็บแล้วเบิดทั้งสองกระเป๋าเสื้อผ้าเรียบร้อย เสื้อผ้าที่สิเอาไปบ่เอาไปหลายตัว เอากางเกงยีน เกงยีนตัวหนึ่ง เสื้อยีนแขนยาวตัวหนึ่ง แล้วก็ชุดกระโปรงชุดหนึ่ง เสื้อยืดสองตัว แล้วก็ชุดเสื้อในกางเกงในแค่นั้นพี่น้อง เอาเมือ นอกนั้นหมู่ที่ใส่ไว้ยังบ่ซักก็เดี๋ยวเอาไว้พ่อใหญ่ลาวซัก ซักเสร็จก็ให้ลาวเอาขึ้นไว้ในตู้ให้ บัดนี้ไปมื้อนี้เราไปเกี่ยวกับการเฮ็ดงานเราเด้พี่น้อง ไปประชุมแล้วก็ไปเฮ็ดสัญญาต่อ ว่าเขาสิต่อสัญญาให้เราเฮ็ดงานต่ออีกบ่ ปรากฏว่าพี่น้อง สิให้ยายบลดีใจหรือเสียใจดีล่ะ เราต่อสัญญาได้อีก 5 ปี ต่อสัญญาได้อีก 5 ปี เราสิได้ขับรถส่งนักเรียนไปจนถึงอายุ 71 ปีพี่น้อง ยายบลว่าโอ้ฉันสิดีใจหรือฉันสิเสียใจดี ยายบลว่าฉันสิเที่ยวมาหาอยู่ไหวอยู่บ่ฉันก็สิเฒ่าอยู่ก็สิเฒ่า จัดการ เนาะจัดการเอกสารก็เก๊กก็เก๊ก จัดการไปเบิดมือได้มือนี่ไปอบรมไปประชุมแล้วก็ไป ต่อสัญญาไปบุโรด บริษัทใหญ่เขาอยู่บุโรด อันนี้เป็นบริษัทย่อยได้บนที่ยายบล ไปกับเราบ่อยๆถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปก็สิเห็นเนาะ ก็สิเห็นคลิป ก็สิเห็นว่า บริษัทรถ ที่เป็นรถส่งนักเรียนน่ะ อยู่นี่ ต่อสัญญาได้อีก พี่น้องพ่อใหญ่ได้อีก5 ปี ตอนนี้66 ปี ที่แรกเราว่า เราสิได้เฮ็ดฮอด67 ปี บัดนี้ เราไปอบรมไปประชุมไปทำสัญญาต่ออีกก็คือเขาก็ต้องเบิ่งแหละแล้วก็มีใบรับรองแพทย์นู่นนี่นั่นจากหมอแล้วว่าผู้ใดสิ สามารถ เฮ็ดงานได้ต่อบ่หยังได้ต่อบ่หยังสินะพี่น้องแต่ว่าก็พูดถึงว่าก็ เขาต่อสัญญาให้5 ปีนี่ก็ ถ้าเรา ร่างกายหรือว่า มีปัญหา เรื่องสุขภาพหรือว่าศักยภาพไม่ถึงไม่ได้ ก็คงจะหยุดในปีใดก็ได้อย่างสินะแต่ว่าถ้าเฮ็ดได้ก็คือต้องเฮ็ดไป จนกว่าจะครบสัญญาก็คือ เกษียณ แต่จริงๆแล้วเราเกษียณตั้งแต่65แล้วพี่น้องเพราะเนี้ยเราได้กินอันนั้นแล้ว โอ้ยเดี๋ยวจะเห็ดแนวกินเลยจ้ายี่บนเก็บเข้าตู้แล้วของเรา เก็บเข้าตู้เย็นแล้วพี่น้อง เก็บเข้าตู้เย็นไว้มื้ออื่นจังสิเอามาเวฟให้เรากิน นี่บนก็อุ่นแนวกินเก่านี่แหละ แนวกินเก่านี่แหละพี่น้องเพราะว่ามันหลายนี่บนเห็ดหลาย โอ้ยเอาหยังมาให้ฉันเนี่ย What darling เนี่ย หืม What?
Paper.
โอ้ โอ้ กระดาษอีหยังบุ กระดาษเช็ดหน้าเช็ดปาก ยายบลถามแล้วว่าอยู่เสฉันดีใจหรือเสียใจดีนี่ ยามใดสิได้ไปอยู่ไทยยามใดสิได้ไปไปมามา6 เดือนไป6 เดือนมาตามที่เว้ากันไว้ เราว่าเฮ็ดไปก่อนบ่เฮ็ดก็บ่เราว่า not work no บ่เฮ็ดงาน no work ก็ no money โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยคนมันเนาะ สิบางไดบนเบิดคำสิบอก เฮ็ดไปโลด นอนเบิดมื้อก็กินข้าวแต่มื้อเช้านี่พี่น้องนี่มันก็กินข้าวแต่มื้อเช้า หมูชิ้นหนึ่งก็ยังข้ามอันนี้อยู่ ซดน้ำ ต้มฮ้อนๆนี่ล่ะ เก็บกระเป๋าเรียบร้อย เบิดยังหายห่วงแล้ว สองกระเป๋ากระเป๋าละ10 โลหนึ่ง กระเป๋ามันน้อย กระเป๋ามันน้อยแล้วก็ เห็ดมันก็บ่หนักเนาะพี่น้อง ถุงบักใหญ่มันก็บ่หนัก ก็แบ่งเฮ็ดเป็นถุง เฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงแล้วก็เลี้ยงเอา อันนั้นห่อ แผ่นกันกระแทกห่อ ก็ลงใน กระเป๋า ก็หนักนะมัน ยายบลเอาไปบ่ได้หลายซ้ำเต็มกระเป๋า พวกแยมพวกหยังยังกายเครื่องอ่ะพี่น้อง ยังอยู่ในตู้กายเครื่อง เดี๋ยวพะแยแล้วก็ส่งไปให้น้ำคน ตุกาแล้วก็ส่งไป เดี๋ยวบนเอาไปบัวแล้วก็ส่งน้ำคนไป ก็กินบ่เบิดดอก หลายแห้ง5 ปีอยู่นะฉัน มาหอดแล้วว่าหอบเอกสารอะไรเนี่ย หอบเอกสารเนี่ยขึ้นมา ฉันไปต่อ อันนี้ งานขับรถได้อีก5 ปี ปื้อเดี๋ยวปุ่นนะ ตายตายตาย ฉันสิดีใจหรือเสียใจดีในบัดนี้ ฮอดอีก5 ปีฉันสิเที่ยวมาหาอยู่ไหวบ่เนี่ย ว่าเฮ็ดงานก็มีเงินบ่เฮ็ดงานมันก็บ่มีเงินแล้วว่า ฉันเฮ็ดไหวอยู่ขับรถ คนมักรถ พี่น้องเอ้ย มีน้ำสิเว้าบ่มีแนวสิเว้า กินข้าวแล้วก็สิอาบน้ำขึ้นนอนตัวพี่น้อง วันนี้หลักเรียกเกียกเกียกอยู่เบิดมื้อ ยังก็บ่กิน เปิดแฟลช นั่งเฮ็ดเอกสารเจ้าของพ่อใหญ่ โอ้ยบ่ได้สิกินเบิดนี่พี่น้อง มื้อนี้กินน้ำไหม เก็บเอามาเฮ็ดกินให้มันเบิด แนวใดพ่อใหญ่บ่กิน สดฮ้อนๆ เอาเด้อพี่น้อง